สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube หลังจากที่คุยกับพี่น้องชาว Facebook ไปแล้ว ก็มาหาหมู่เจ้าเด้บาดที่นี่ คิดฮอดคือเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันบ่จ้า ปีใหม่ก็ใกล้สิเข้ามาแล้ว ฉลองคริสต์มาสกันเต็มที่ เมาค้างไปหนึ่งมื้อ <laughs> ถ่ายรูปก่อนจักโบก ไป ข่อยสิพาย่างชมหิมะสวยๆ งามๆ หลายคัก สวยเนาะค่ะ สิถ่ายรูปให้ เป็นเก็บภาพรวมภาพไปให้เบิ่ง ต้นคริสต์มาสหิมะเต็มเลย ปานปุยเมฆเนาะค่ะ ขาวว่าซั่น เฮ้ย เบิ่งต้นคริสต์มาส งามหลาย น้องเอ้ย พาไปเบิ่งใกล้ๆ สัมผัสหิมะใกล้ๆ ทางไปเก็บเห็ดข่อย อุ้ย สวย ขออนุญาตเด้อแป๊บหนึ่ง บ่ได้เอาไม้เซลฟี่มา เฮ้อ เอ้ย สะออนเด้ว่ะ งามเนาะพี่น้อง สวยงามอลังการ โอ้ย อยากถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยว มือมันก็มื่นเนาะ ใส่ถุงมือ งามหลายจ้ะ พู้นนะ โอ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย งามงาม ถ่ายมาฝากกัน พี่น้องชาวไทยเฮา พู้นนะ ไป พาย่างกลับบ้าน เบิ่งไปตามทาง ถนนหนทาง เฮ้อ ต้นคริสต์มาสแหม <laughs> เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ตาฮักเนาะ โอ้ย งามหลายจ้ะ ปื้ย เบิ่ง แฟนคลับเขียนอีหยังมา วางวิดีโอก่อนจั่งสิไปตอบแล้ว เกิดอาการมือแข็งครับท่าน โอ้ย พี่น้องเบิ่ง งามหลาย สวยงาม พุ้นน่ะ อุ้ย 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 งามหลายเด้อ ไปหาอันพี่น้องบิงโก้ไลฟ์ก่อน แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมกันค่ะ